สวัสดีครับ แอดมิน Turbo พามาดูรถ มิราจ Ralliart นะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดขอบแดง ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ หลอดฮาโลเจน ล้อรมดำมาให้ครับ มีซุ้มล้อ นี่ครับด้านท้าย สติกเกอร์ Ralliart รอบคัน บังโคลน Ralliart นะครับ <coughs> นี่ เปิดตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ นี่ ที่เก็บของ ตรงนี้เป็นหลังคาดำนะครับ นี่หลังคาสีดำ ทำมาจากโรงงานเลย นี่ครับ เบาะผ้าสีแดง สลับกับสีดำ นี่ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นมือหมุนนะครับ กุญแจเสียบปกติ ระบบป้องกันล้อลื่นไถล พวงมาลัยก็เป็นแบบ piano black นะครับ อันนี้เป็นแบบ multifunction รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ นี่ครับ piano black สวยๆสีดำ แอร์เป็นมือหมุนนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย เกียร์นี่ มีระบบ Stop Start นะครับ ช่องจ่ายไฟ ตัวนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ